สวัสดีค่ะ อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ คลิปนี้ก็อยู่ที่อุดรนะ ยังอยู่อุดร ก็มากินบากุเต้นะสำหรับฮวดหลี่บะกุ๊ดเต๋นะ ที่เขาขึ้นป้ายหน้าร้านนะ อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์นะ ถ้ามาอุดรนะ แล้วมีโอกาสมากินบากุเต้นะ เครื่องยาบากุเต้นะ ก็จะแตกต่างกับเครื่องยาจีนที่เป็นเหมือนพวกไก่ตุ๋นยาจีนนะ เครื่องยาบากุเต้ก็ส่วนมากก็จะต้มกับกระดูกหมูนะ กระดูกหมูกระดูกอ่อนอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีเห็ด3ชนิดหรือ4ชนิดขึ้นไปนะ ซึ่งก็เน้นเป็นแบบผักต้มนะ จะคล้ายๆกับไก่ตุ๋นยาจีน แต่รสชาติของบากุเต้นะ จะเป็นรสชาติที่เข้มกว่านะ แต่สำหรับร้านนี้นะ จะเป็นเหมือนหมูตุ๋นที่รสชาติอ่อนที่เป็นกลิ่นเครื่องยาของบากุเต้นะ คือบากุเต้ก็จะมีแบบเหมือนพวกเป็นเม็ดเก๋ากี้นะ แล้วก็จะเป็นเครื่องยาเหมือนโสมนะ คือเวลากินแล้วจะร้อนในได้ง่ายๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลากินควรมีน้ำใบบัวบกหรือน้ำเก๊กฮวยกินคู่กัน กินกับข้าวและก็ปาท่องโก๋อร่อยมากเลยนะ ลองไปกินกันดู